สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้ว วันนี้แม่กิ่งออกไปข้างนอกไปซื้ออาหารมาให้ลูกๆค่ะ พอดีแม่นาแม่นาแม่พระประจำบ้านของเราท่านได้เมตตาให้แม่กิ่งไปซื้ออาหารมาให้ลูกๆค่ะ รอบก่อนท่านให้ไปซื้อขนม รอบนี้ก็เลยจะไม่มีขนมนะคะ รอบนี้ก็เลยจะมีแต่อาหาร แม่กิ่งแล้วก็ลูกๆตระกูลทองก็ขอกราบขอบพระคุณแม่นามากๆเลยนะคะ แม่พระประจำบ้านของเราอีกท่านหนึ่งค่ะ ที่ได้เมตตาเด็กๆเสมอมาค่ะ ทำให้ลูกๆแม่กิ่งได้อ้วนท้วนสมบูรณ์ก็เพราะเนี่ยค่ะ เพราะว่าอาหารที่แม่นาท่านได้เมตตามา แม่กิ่งก็ขอให้แม่นามีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ท่านคิดทำสิ่งใด ก็ขอให้ท่านมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปค่ะ แล้วก็เฮงๆรวยๆสวยๆทุกวันค่ะ แล้วก็เนี่ยเปิดฉากมานะคะ เปิดฉากมาเด็กหลังบ้านของเราก็แยบแยบกันเลยนะคะ มวย ทองสร้อยกับทองเอ่อลักกี้ค่ะ ทองสร้อยกับลักกี้ ที่แยบแยบกันนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ แย่งอาหารกันค่ะ กลัวไม่ได้กิน กลัวไม่ได้กินอาหารกัน แต่ละคนก็จะนั่งรอแล้วก็ มีเสียงเจี๊ยวก็มีนะคะ นี่แม่กำไลทอง ของแม่กำไลทองเขาจะกินอาหารพิเศษของเขานะคะ เขาจะไม่กินอาหารตรงกลุ่มนี้ เคนตะก็รอ พี่ทิวก็รอ ชองก็รอ ทองสร้อยใจเย็นๆสิลูก ฮะ เออ ทะเลาะกันทำไม เดี๋ยวก็แม่ก็ให้กินทุกคนลูก เดี๋ยวแม่ให้กินทุกคนนะ เสียงแม่กิ่งอาจจะอู้อู้นิดนึงนะคะ เพราะว่ายังเป็นหวัดอยู่เนาะ ยังเป็นหวัดอยู่ เนี่ย รอบนี้มีการแม่กำไลทองกับชองนะคะ อันนี้คู่รอง คู่รอง แม่กำไลทองกับชองแยบแยบกัน แค่แยบแยบกันเฉยๆนะคะ ไม่มีอะไรนะ พวกหนูก็มาส่งความน่ารักให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เห็นเหมือนกันค่ะ ใช่ไหมลูก ลิซ่า หลุย เข้ามานะคะ ถ้าเวลาอาหาร แต่ถ้ากินอาหารเสร็จแล้วก็จะไปนั่งนอนเล่นที่สวนหย่อมค่ะ กลุ่มลาเต้ หลุย ลิซ่า ลักกี้เนาะ แต่ส่วนพี่ๆเขาก็จะอยู่ในโซนนี้ค่ะ พี่ๆเขาจะอยู่ในโซนนี้ เขาจะไปอยู่โซนสวนหย่อมก็ต่อเมื่อกลางคืนค่ะ กลางคืนเนาะ หลังจากที่แม่กิ่งเอาพี่ซับกับเอ่อทองเอกเข้ากรงแล้วค่ะ กลุ่มนี้เขาถึงจะออกไปเล่นทางสวนหย่อมกัน เหมือนเขาก็จะรู้หน้าที่ของเขาแล้วค่ะ ว่าช่วงกลางวันเขาจะอยู่โซนนี้ แล้วก็ให้ให้อ่าทองซับอยู่โซนทางสวนหย่อมอะไรประมาณนี้ค่ะ ทองสุกก็ตามอ้อนแม่กิ่งนะคะ ทองสุกตามอ้อนแม่ตลอด อันนี้แม่ลูเซีย อันนี้ นำโชคครับ นำโชคก็มารายงานตัวครับ แดดไม่ถึงกับร้อนมากนะคะ แต่ว่าถ่ายออกมามันอาจจะสะท้อนดูแสงจ้านิดนึง แต่จริงๆวันนี้แดดก็จะไม่จ้ามากค่ะ แดดไม่จ้ามาก โซนสวนหย่อมบ้านเราอาจจะมีแดดก็แต่เมื่อช่วงบ่ายๆแก่ๆค่ะ ประมาณสัก บ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามประมาณนี้ค่ะ นอกนั้นก็ถ้าเป็นช่วงเช้าจนถึงบ่ายโมงก็จะไม่ค่อยมีแดดสักเท่าไหร่ ตามอ้อนแม่ไม่เลิกนะคะ ทองสุก ดำน้อยของแม่กิ่ง อันนี้คือท่าตกใจนะคะ เมื่อกี้ เมื่อกี้มีการ มีการเกเรกัน แยบแยบกัน อ่ะ สองหนุ่มพี่น้อง หลุยกับลาเต้ หลังจากที่แยบแยบกับพี่ซับเมื่อกี้นี้ข้างล่างค่ะ พอมีใครเสียงดังหน่อยก็จะกลัวกันนะคะ กลัวกัน อันนี้หายตกใจแล้วนะคะ นำโชค ตัวกลมบล็อกเลยนะคะ นำโชคเนี่ย แน่นพุงแน่นมากเลยนะคะ พุงแน่นมากๆเขา วันนี้แม่กิ่งส่งความน่ารัก เอ่อ เด็กๆหลังบ้านให้กับพ่อๆแม่ เอฟ ซี ได้เห็นนะคะ เผื่อท่านใดจะคิดถึงเด็กหลังบ้านบ้างค่ะ และยังไงแม่กิ่งก็ขอกราบขอบพระคุณแม่นาอีกครั้งนะคะ กราบขอบพระคุณแม่นาแม่พระประจำบ้านของเราอีกท่านหนึ่งที่ได้เมตตาเด็กๆเสมอมาค่ะ ถ้าไม่มีแม่นาหรือว่าผู้ใหญ่ใจบุญหลายๆท่านที่คอยสนับสนุนมาสมทบกันมา ช่วยเหลือเรื่องอาหารให้กับเด็กๆ พวกเขาคงไม่อุดมสมบูรณ์แบบนี้ค่ะ คงไม่เติบใหญ่เติบโตกันแบบนี้ พุงป่องกันทุกตัวก็เพราะว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านเมตตาเนี่ยค่ะ ทุกท่านได้เมตตา แม่กิ่งก็ขอให้บุญกุศลที่ทุกท่านได้เมตตามีแต่ หนุนนำให้กับทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ทำสิ่งใดก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ แม่กำไลทองของเราออกมานั่งอีกโซนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่สนใจลูกเลยนะคะ ไม่สนใจลูกเลย เขาติดที่จะอยู่ข้างนอกโซนนี้แล้ว อยู่โซนด้านหลัง ให้ไป ให้เข้าไปข้างในก็แวบๆก็อยากออกมานะคะ อยากออกมา แต่เขาจะคุ้นชินกับกลุ่มห้าพี่น้องค่ะ จริงๆ จริงๆเมื่อก่อนแม่กำไลทองกับทองสร้อยไม่ถูกกันนะคะ แต่หลังๆมาก็เข้า เข้ากันได้ แม่กิ่งก็เลยให้อยู่ด้วยกันเลยค่ะ ให้อยู่ด้วยกันเลย แต่ละคนก็จะชอบจับจองเนี่ยค่ะ คนละชั้น คนละชั้นกันเนาะ เป็นความสุขของพวกเขาค่ะ แล้วจะมีทั้งกรงแล้วก็หลังกรงแล้วก็ชั้นให้พวกเขานั่งเล่นนอนเล่นนะคะ ข้างล่างก็จะมีโอ่ง มีเอ่อ อะไรอะ ถังเนาะ งั้นคลิปนี้ส่งความน่ารักแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ